สวัสดีค่ะ นี่คือดวงประจำวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครบทั้ง เจ็ด วันเกิด มาดูการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และคำแนะนำประจำวันนี้กันค่ะ คนเกิดวันจันทร์ การงาน งานเดินหน้า มีคนสนับสนุน การเงิน รายรับเข้ามาพอดี ความรัก คนโสดมีเสน่ห์ คู่รักเข้าใจกันดี สุขภาพ เหนื่อยง่ายจากงาน คำแนะนำ อย่าหักโหม ทำงาน พร้อมพักผ่อนค่ะ คนเกิดวันอังคาร การงานต้องแก้ปัญหาหน้างาน แต่ผ่านไปได้ การเงินระวังรายจ่ายเกินแผน ความรักคนโสดยังไม่ชัดเจน คนมีคู่มีงอนเล็กน้อย สุขภาพระวังเจ็บกล้ามเนื้อ คำแนะนำอย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์ค่ะ คนเกิดวันพุธ การงานมีโอกาสใหม่ๆ ไอเดียดีเด่น การเงินหมุนเงินคล่อง มีรายได้พิเศษ ความรัก คนโสดมีคนสนใจ คนมีคู่หวานขึ้น สุขภาพ ปวดคอ ไหล่ คำแนะนำใช้คำพูดดีๆ เพิ่มพลังบวกค่ะ คนเกิดวันพฤหัสบดี การงานสำเร็จตามเป้าหมาย ผู้ใหญ่ให้ความไว้วางใจ การเงิน มีโชค มีรายรับเข้ามา ความรัก คนโสดเสน่ห์แรง ผู้รักเข้าใจกันดี สุขภาพ ระวังภูมิแพ้ คำแนะนำ พักสายตาและดื่มน้ำเยอะๆค่ะ คนเกิดวันศุกร์ การงาน ระวังความผิดพลาดเล็กน้อยในงาน การเงิน มีรายจ่ายเรื่องจำเป็น ความรัก คนโสดยังนิ่ง คนมีคู่ต้องเข้าใจกันมากขึ้น สุขภาพ ปวดหลัง ปวดเมื่อย คำแนะนำค่อยๆจัดการเรื่องต่างๆ ด้วยเหตุผลค่ะ คนเกิดวันเสาร์ การงานเยอะแต่ทำได้สำเร็จ การเงินมีรายได้เพิ่ม ความรัก คนโสดมีคนเข้ามา คู่รักเข้าใจกันมากขึ้น สุขภาพระวังสะดุด ลื่นล้ม คำแนะนำทำอะไรด้วยสติรอบคอบค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์ การงานงานเข้ามาเร่งด่วน ต้องจัดลำดับความสำคัญ การเงินใช้จ่ายเรื่องจำเป็น ความรัก คนโสดมีคนสนใจ คนมีคู่ปรับความเข้าใจ สุขภาพระวังปวดหัวจากความเครียด คำแนะนำตั้งสติและคิดให้รอบคอบค่ะ นี่คือดวงประจำวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ขอให้วันนี้เต็มไปด้วยพลังงานดีๆ และโชคดีทุกเรื่องค่ะ อย่าลืมกดติดตามไว้ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ